อืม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  อืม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  ฮ่า ไปครับ ต่ำไปหรือเปล่า เช็ดหน่อย ไปครับผม แดด ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตอนนี้สิบโมง สิบโมงสิบโมงแดดไม่ร้อน พี่ข้างในเนี่ย พวกกันนะ มีหกห้าศูนย์หนึ่งคัน แต่ง ของเขาเป็นหกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ ต้องได้เจอกันสักวัน อืม เปิดไฟขอทางทำไมอ่ะ อ๋อเราก็ว่าวันนี้มันวันอาทิตย์ เงียบเงียบมาก ซันเดย์วันอาทิตย์นี่เอง อืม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  อ๋อนี่ลมเข้าลมออก ปิดเปิดลม โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ ก็เคยดูมาหลายๆคลิปแล้วพี่ๆบางคนพูดเก่งนะผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพูดไปเรื่อยนะฮะ นึกอะไรได้ก็พูด ไม่รู้จะ พูดอะไร ฮ่า พอดีอุปกรณ์ก็ เกือบครบแล้ว ก็เลย ลองบันทึกเอาไว้ดูลง YouTube ฝากไฟล์ไว้ใน YouTube เอาไว้ดู เวลาเราขับขี่ แต่จริงๆมอเตอร์ไซค์ติดกล้องมันก็ดีนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ยังมีหลักฐาน ผมก็ชอบตรงนี้แหละ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ พอเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาครับ มาไม่มีอะไรเลยจบเลย อย่างน้อยๆเรามีกล้องอ่ะเพื่อนๆ กว่าจะตัดสินใจ ซื้อได้ก็ พักนึงเหมือนกันนะ ควรที่จะซื้อก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็วิ่งส่งอาหารเหมือนกันนะครับ Food Delivery ตอนนั้นโควิด ไม่รู้จะทำงานอะไรงาน ที่เคยทำก็ทำไม่ได้ ก็เลยเลือก วิ่งส่งอาหารโอเคฮะ เดือนเดือนหนึ่งก็ ไม่ช็อตก็เหลืออยู่ จนมีโอกาสได้กลับมาทำงาน เดิมที่เราเคยทำ ก็พอได้ฟื้นนะ ก่อนผมก็เช่าบ้านอยู่ ตอนนี้ซื้อบ้านแล้ว แล้วก็มี ตัวนี้เลย อยากได้มานานแล้ว หกห้าศูนย์ อ่า ครับผม ไม่ค่อยชอบ ซี บี อาร์ ผมว่ามันเมื่อย แต่โอเคก็แล้วแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่ามันจะต้องมอบมอบหน่อยมันมอง มันเมื่อยอ่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมก็เลยเอาเป็นตัว ซี บี ดีกว่า คลาสสิกคลาสสิกไฟกลม ตรงสเปคเลย ถ้าไฟกลม ถ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ทำไฟกลมก็น่าจะ เท่อีกแบบเพื่อน เป็นไฟกลมสองตาเงี้ยโหอย่างเท่ ไปไหน
โอ้ยเรียกกูรู้ว่าใครวะ
ไปไหนอะ ทำงาน
ไปไหน
เข้างานเลยเข้าโรงแรมมา ทำอะไรนะร้านอะไรนะ
ร้านประชารัฐ
ไข่อะไร ฮะ
ร้านประชารัฐในห้าง
อ๋อ เนี่ยสิบโมงนะโอ้นั้นจับของขวัญกันไอ้เหี้ยไม่เห็นบอกเลย
อะไร ไม่บอกอะไรวันนั้นมันจะบอกก็บอกจังไปเลย
เออ
ว่าเดี๋ยวนัดอีก
เออบอก
บอกก็เดี๋ยวนัดหลายๆคนไอ้พวกจะให้มึงบอกพวกไอ้นั้นด้วย
บอกด้วย ไอ เออเห็นไอ้ไอ้ไอ้คมไอ้เบียร์มันบอกอยู่
เออพวกใครนะ
ฮะ
ใครนะ
ไอ้คมกิดนะ
เออจะให้มึงพวกบอกพวกไอ้นั้นด้วยไอ้ของรุ่นเราอะ
เออ
คนแหละให้บอก
ล่าล่าสุดเห็นไอ้ท็อปไอ้เหี้ยทักมายืมตังค์อยู่โหแสบชิบหาย
ทักมายืมตังค์กู
<coughs> กูก็เลยถามเอ้ยมึงเล่น มึงมึงเล่นเปล่าวะมึงปั่นบาคาร่าหรือเปล่าวะว่าเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นอะไรละ
ไอ้เหี้ยติดอะก็กูทักไปถามไอ้คมไงไอ้คมบอกไอ้เหี้ยมันติดพนันบอกโอ้ดีแล้วกูไม่ให้มันนะ
เออมันก็ทักมายืมกูกูบอกว่า กูบอกว่ากูก็นึกในใจไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มันยืมนะ
เออ
เนี่ยอยู่ข้างนอกอะไรอยู่ข้างนอกบ้านเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวเอาตังค์ให้แล้วกูก็คิดในใจที่มันพูดกับกูว่า มันก็ขายของได้โอ้เยอะ
เออ
ขายปลาขายนู่นได้ไอ้เหี้ยแล้วตังค์ห้าร้อยไม่มีหรอวะ
เออ มันบอกว่าไอ้นี่ว่าขายของแล้วเขาให้ตังค์พรุ่งนี้มีหรือว่าเฮียไม่มีหรอก
กูว่าขายปลาได้จริงๆสองหมื่นเลยนะ
เออ เออ
เนี่ยแสดงว่ามึงทำงานได้เยอะกว่ากูอีกอะ ใช่ไหม
เออไปก่อน
เออ แล้วนี่เลย